อ่าก็ขออยู่กับคลิปเอาใหม่นะคลิปใหม่นะคลิปสอนครับนี่ครับภาพชัดขึ้นโต้ภาพชัดขึ้น
โอ้โห มาผมขอถืออะ
เออแต่ต้องผลไว้เนี่ยต้องภาพชัดนะ
เนี่ย
เต่าหางโคตรยาวอ่ะ
เต่า
เต่าครับเต่า
เต่าตอนเริ่มแรกอะอยู่ดีๆกลายเป็นตัวนี้เฉยเลยครับไม่งงมากอะ
โตเขานะ
โอ้โหนี่คือ
นะฮะหน้าโตเขานะ
อันนี้คือโปเกมอนนะครับไม่เกรงกลัว จะชนะให้ได้หากความจริงมีเพียงหนึ่ง
ขออภัยครับเสียงมันดังครับเสียงมันดัง
พิกเซลมอน
เกม นี่ครับลิง
ลิงในตำนานนะลิงในโปเกมอนนะ เนี่ยเรากำลังเจอสัตว์ในโปเกมอนนะโอ้ยสว่าง
แต่ในโปเกมอนนะ
สว่างมากเลยว่ะ
คือคือม้าไฟนะม้าไฟ นี่ฉันนี่คือสัตว์โปเกมอนครับ
เนี่ยนี่คือมาจากเรื่องเบนเทนนะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้
สัตว์ที่เลี้ยงรวมๆนะครับ มีเยติ
โอ้โห
เป็นกองกำเนิดครับผม
นั่นเลยตัวอะไรน่ะ มีกระรอกด้วยโอ้โห เฮ้ยตัวอะไรฟะน่ะ มึงไปแอบอยู่ตรงนั้นทำไม ผมอายนะครับ เฮ้ยสวัสดีครับ เอ้ยต้องมีดูนี่ก่อนโอ้สุดยอดไอตัวนี้ไอ มันไม่ตอบเราหรอกนี่งานนก
อ๋อนี่เลย
เนี่ยปลาดาวอะคุณเห็นไหมปลาดาว ปลาดาวนะปลาฉลามอะปลาฉลาม
อ่านะครับนี่คือภาพเขาสร้างขึ้นมาครับ
อันนี้คือสัตว์นะสัตว์
ภาพจำ
สัตว์นะครับอ๋อ
ภาพจำลองภาพจำลองครับ
เฮ้ย นกครับ
นกครับนก
ตัวจริงนะเนี่ยบินได้ด้วยโอ้โห โอ้อะไรครับเนี่ยมองไม่ออกเลย
ครับ
มันคืออะไรครับเนี่ยโอ้โห มันคืออะไรอะเออ
น้องนก ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อ๋อ ดูว่าดูดูอ่านนะ
ข้างหลัง
อ๋ออ๋อดูด้านหลังดีครับด้านหน้ามันน่าเบื่อโอเคอะ สวนสัตว์ดุสิตนะใครอยากมาดูก็มาดูได้อะ
ก็ขอคุณสนเสร็จแล้ว
ฮะสปอนเซอร์สวนสัตว์ดุสิตอะวันนี้ไม่ทันละ มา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  ไงวันนี้ก็ได้มาสวนสัตว์ดุสิตอะ
แล้วก็มาย้อนในสมัยอดีตนะครับย้อนอดีต
โอ้โห บ้านเก่าเหลือเกินเนี่ยทางสู่ความฝันนะจะหายเจออะ เดี๋ยวเราเดินออกจากตรงนี้ว่ะ อันนี้คือเสือเสือดาวอะ ชีต้ามั้งเนี่ยวิ่งเร็วมากเลยนะเนี่ยโอ้โห ไอตัวอะไรนั่นน่ะอันนั้นกระต่ายอะ เฮ้ยนั่นมันงูอะระวังครับคุณกระต่าย
เออเหมือนเราเหมือนเราแบบถ่ายจริงอะ
ผมเดินมาเยอะแล้วผมเริ่มเหนื่อยแล้วโอเคผมตัดจบเลยนะ
ครับก็ขอขอบก็ขอลาก่อนนะครับ
ขอครับ สปอนเซอร์กูเอง
สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ตัวเอง